ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้เรามีเรื่องราวของการกรีดยางหรือว่าขีดยางหรือว่าตัดยางมาให้ได้ดูกันบ้างนะครับ เราลงพื้นที่ไปกับนายมโนหยมินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสงขลา ซึ่งลงพื้นที่ไปพบกับเกษตรกรชาวสวนยาง และก็ไปดูไปเยี่ยมสวนยางพาราในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านกอแต้วอำเภอเมืองสงขลาครับ เพื่อให้คำแนะนำในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งเริ่มตั้งแต่มีนาเมษานี่แหละครับ ซึ่งยางผลัดใบ ใบร่วงหมดต้นเหลือแต่กิ่งครับ คนไม่เคยเห็นก็คิดว่าอาชิบหายแล้วคนใต้ยางตายหมดแล้ว แต่เป็นเรื่องปกติของยางช่วงหน้าแล้งนะครับ ที่ใบจะเหลืองแดงและร่วงลงมาครับ แต่ว่าจะแตกใบอ่อนใบใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยในช่วงที่ยางผลัดใบนี่เกษตรกรจะต้องหยุดกรีดยางเลยครับ นอนกอดเมียให้รุ่งไปเลยครับสองเดือน แต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยบำรุงต้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลระยะยาวในการกรีดยางของเกษตรกร และหลังจากต้นยางผลัดใบประมาณสองเดือน ยางก็จะเริ่มแตกใบใหม่ เมื่อเป็นใบแก่ก็ใช้เมียให้ออกไปกรีดยาง เหมือนเดิมครับ ส่วนเราก็หิ้วกรงนกหัวจุกไปแขวนตามร้านน้ำชาเหมือนเดิมเหมือนกันครับ <laughs> เพราะอะไรครับที่ต้องหยุดกรีดยางช่วงหน้าแล้งช่วงยางผลัดใบเนี่ยครับ ก็เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นการไปแย่งอาหารต้นยางนะครับ ส่งผลให้ยางโตไม่เต็มที่ต้นไม่สมบูรณ์ อายุการขีดการกรีดนี่สั้นลงครับ ไม่เหมือนกับเมียครับ ผลัดฟันแล้วก็ยังไม่พลือที่ครับ และอาจจะทำให้ต้นยางเกิดอาการเปลือกแห้งหรือว่ากรีดแล้วไม่มีน้ำยางในระยะเวลา สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ เป็นการทรมานต้นยางดีๆนี่เองครับ อันนี้เป็นวงจรของยางพาราช่วงหน้าแล้งยางผลัดใบนะครับ ส่วนใหญ่